ทุกวันแต่ได้แค่รายงานตัวตนนะคะ เพราะว่าสีเมฆ ยังใช้เสียงเยอะไม่ได้ค่ะ คุณหมอให้ อ๋อครูมนเทียนขอบคุณมากนะคะ เสียงไม่มีรายงานตัวตนทุกวันวันละ10เป็นรอบนี้เยอะมาก เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เสียงยังเยอะอยู่เลย ยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่เลย พูดได้นานไหมยังไงนะคะ วันนี้เนาะโออากาศ ที่เชียงรายใครๆก็รู้เนาะว่าเป็นแบบไหนยังไง แล้วก็คนจะแย่กว่านี้นะ เจ็บคออยู่ นะคะ นะคะ ห้ามใช้เสียงเยอะเพราะว่า ฟังเสียงสีเบกก็รู้เนาะว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะคะไปเป็นรอบนี้เยอะมาก เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เสียงยังเยอะอยู่เลย ยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่เลยไปเป็นรอบนี้เยอะมาก เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เสียงยังเยอะอยู่เลย ยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่เลย สวัสดีค่ะใครจ๋า คุณครูมนเทียนเหรอ เสียงก็ไม่มีมาไลฟ์สดรายยานที่ ขี้แพ้สีเมฆนี่เป็นคนแพ้ง่ายมากค่ะ พอโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้ พอแพ้ปุ๊บก็เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเนาะ อ๋อวันนี้โชคดีมีครูมนเทียนเข้ามา ได้นิดหนึ่งเนาะ มันไอ ได้นิดหน่อย ได้ไม่เยอะปานะคะ ก็ได้ยินเสียงเขาสนุกเลยก็เลยไป โอ้ ได้นิดหน่อย ได้ไม่เยอะปานะคะ ก็ได้ยินเสียงเขาสนุกเลยก็เลยไป โอ้ สีเมฆเลยเก็บคลิปได้อยู่2คลิปมั้ง2คลิปหรือ3คลิปนี่แหละค่ะ ที่เขาเอาปลากัน แบบชนบทนะคะ หาปลาแบบชนบทไหนนะไม่ได้ทำ เล่นเป็นของเล่นนะสีเมฆก็ทำจริงๆ แต่ว่าขอรายงานตัวเพราะว่าการใช้ได้นานไหมยังไงนะคะ วันนี้เนาะโออากาศ ที่เชียงรายใครๆก็รู้เนาะว่าเป็นแบบไหนยังไง แล้วก็คน ไม่ขึ้นแล้วดวงตาไม่ขึ้น เนาะอ๋อวันนี้โชคดีมีครูมนเทียนเข้ามา ได้นิดหนึ่งเนาะ มันไอไปเป็นรอบนี้เยอะมาก เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เสียงยังเยอะอยู่เลย ยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ เนาะ สีเมฆเลยเก็บคลิปได้อยู่2คลิปมั้ง2คลิปหรือ3คลิปนี่แหละค่ะ ที่เขาเอาปลากันแบบชนบทนะคะหาปลาแบบชนบท อ๋อครูมนเทียนขอบคุณมากนะคะ เสียงไม่มีรายงานตัวตนทุกวันวันละ10เป็นรอบนี้เยอะมาก เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เสียงยังเยอะอยู่เลยยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่เลยอะไรไปเลยนะคะ ก็เลย เป็นเยอะกว่าเขานะ อยู่3คน ตายายกับยังสู้ต่ออยู่ค่ะนะคะคุณ AI ไม่เชื่อก็ ส่งคนให้สีเมฆสัก 2-3 คนที่จะเมฆไม่ยอมออกบ้านเลยนะ วันนี้ก็ไม่ออกเลย ออกไปนิดหนึ่งที่หน้าบ้านไปดูเขาจับปลากันได้ยินเสียงเขาว่าเฮ้ยเขาทำอะไร อ๋อครูมนเทียนขอบคุณมากนะคะ เสียงไม่มีรายงานตัวตนทุกวันวันละ10นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ ยังสู้ต่ออยู่ค่ะนะคะคุณ AI ไม่เชื่อก็ ส่งคนให้สีเมฆสัก 2-3 คนที่จะ อ๋อครูมนเทียนขอบคุณมากนะคะ เสียงไม่มีรายงานตัวตนทุกวันวันละ10สีเมฆเลยเก็บคลิปได้อยู่2คลิปมั้ง2คลิปหรือ3คลิปนี่แหละค่ะ ที่เขาเอาปลากันแบบชนบทนะคะหาปลาแบบชนบทไปทุกวันแต่ได้แค่รายงานตัวตนนะคะเพราะว่าสีเมฆ ยังใช้เสียงเยอะไม่ได้ค่ะคุณหมอห้าจะแย่กว่านี้นะ เจ็บคออยู่ นะคะ เนาะอ๋อวันนี้โชคดีมีครูมนเทียนเข้ามา ได้นิดหนึ่งเนาะ มันไอไหนนะไม่ได้ทำ เล่นเป็นของเล่นนะสีเมฆก็ทำจริงๆแต่ว่าขอรายงานตัวเพราะว่าการใช้ยังสู้ต่ออยู่ค่ะนะคะคุณ AI ไม่เชื่อก็ ส่งคนให้สีเมฆสัก 2-3 คนที่จะ รายงานตัวตนเพราะว่าเราลงไลฟ์สดไว้ว่า 2 ทุ่มทุกวัน แล้วก็ถ้าเราไม่ทำก็ได้นิดหน่อยได้ไม่เยอะปลานะคะก็ได้ยินเสียงเขาสนุกเลยก็เลยไป โอ้เหมือนเราเล่นเนาะก็เลยต้อง รายงานตัวตนทุกวันอะ 2-3 วันนี้วันละ5 นาที10 นาทีแค่นั้นพอได้นิดหน่อยได้ไม่เยอะปลานะคะก็ได้ยินเสียงเขาสนุกเลยก็เลยไป โอ้ สวัสดีค่ะ สีเมฆบุตรหล่อมาไลฟ์สดและรายงานตัวแล้วค่ะคุณ AI สีเมฆ ไปเป็นรอบนี้เยอะมาก เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เสียงยังเยอะอยู่เลยยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่เลยหลานก็เป็นนะแต่ไม่เยอะค่ะเขาไปโรงเรียนได้อยู่ทุกวันเนาะคุณตาก็ไปที่ไหนได้อยู่ทุกวันแต่สี ไม่ขึ้นแล้วดวงตาไม่ขึ้น ดวงตาไม่ขึ้น งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะมันจะไอละมันจะเริ่มไอละไม่ได้มันก็ต้องหนีแล้วไอก็ไม่ได้ ก็เลยแวบเข้ามา รายงานตัวตนเสียหน่อย ไม่ไหวเลยอ๋อครูมนเทียนขอบคุณมากนะคะ เสียงไม่มีรายงานตัวตนทุกวันวันละ10สีเมฆเลยเก็บคลิปได้อยู่2คลิปมั้ง2คลิปหรือ3คลิปนี่แหละค่ะ ที่เขาเอาปลากันแบบชนบทนะคะหาปลาแบบชนบทดูเสียงสนุกจังโอ้ไปดูว่าเป็นเขา สูบบ่อเลี้ยงปลาของเขาของคุณลุงเขา สีเมฆเลยเก็บคลิปได้อยู่2คลิปมั้ง2คลิปหรือ3คลิปนี่แหละค่ะ ที่เขาเอาปลากันแบบชนบทนะคะหาปลาแบบชนบทเหมือนเราเล่นเนาะก็เลยต้อง รายงานตัวตนทุกวันอะ 2-3 วันนี้วันละ5นาที10นาทีแค่นั้นพอได้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ การเสียงสนุกจังโอ้ไปดูว่าเป็นเขา สูบบ่อเลี้ยงปลาของเขาของคุณลุงเขาดวงตาไม่ขึ้น งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะมันจะไอละมันจะเริ่มไอละไม่ได้อะไรไปเลยนะคะ ก็เลย เป็นเยอะกว่าเขานะ อยู่3คน ตายายกับจะแย่กว่านี้นะ เก็บคออยู่ นะคะ ไปทุกวันแต่ได้แค่รายงานตัวตนนะคะเพราะว่าสีเมฆ ยังใช้เสียงเยอะไม่ได้ค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะใครจ๊ะ คุณครูมนเทียนเหรอ เสียงก็ไม่มีมาไลฟ์สดรายงาน อ๋อครูมนเทียนขอบคุณมากนะคะ เสียงไม่มีรายงานตัวตนทุกวันวันละ10ฉะนั้นสีเมฆก็จะมารายงานตัวตนทุกวันค่ะคุณ AI เพื่อให้ได้รับทราบว่าสีเมฆไม่ได้หนีไปฉะนั้นสีเมฆก็จะมารายงานตัวตนทุกวันค่ะคุณ AI เพื่อให้ได้รับทราบว่าสีเมฆไม่ได้หนีไปแล้วก็มันปวดหัวมากไม่รู้มันเป็นอะไร นะ ก็กินยาอยู่ ดีว่ามันไม่ไข้นะ ถ้ามันไข้ไอมันก็ต้องหนีแล้ว ไอก็ไม่ได้ ก็เลยแวบเข้ามา รายงานตัวตนเสียหน่อย ไม่ไหวหรอก ได้นิดหน่อย ได้ไม่เยอะปลานะคะ ก็ได้ยินเสียงเขาสนุกเลย ก็เลยไป โอ้เสียงสนุกจัง โอ้ไปดูว่าเป็นเขา สูบบ่อเลี้ยงปลาของเขาของคุณลุงเขาที่ ขี้แพ้สีเมฆนี่เป็นคนแพ้ง่ายมากค่ะ พอโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้ พอแพ้ปุ๊บก็เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนไปทุกวันแต่ได้แค่รายงานตัวตนนะคะ เพราะว่าสีเมฆ ยังใช้เสียงเยอะไม่ได้ค่ะ คุณหมอให้พูดได้นานไหม